อ่าสวัสดีครับ ก็หลังจากที่เอ่อ ผมได้ทำการแกะกล่องไอ้เจ้า ดี เจ ไอ Action สี่ ไปนะครับ วันนี้ก็ ก็เป็นวันแรกที่เราได้ใช้งานเขาแบบเต็มๆนะครับ ก็คือว่าใช้งานเขาตั้งแต่เช้าเลยนะครับ จนค่ำเลยทีเดียวนะครับ ก็คือวันนี้ผม เอ่อเอาเขาติดมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวนะครับ เจ็ดคดนะครับ น้ำตกเจ็ดคดก็ได้ใช้งานเขาแบบเต็มๆเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบอกก่อนว่าคือผมไม่ได้ใช้ Action Cam ไม่ได้ซื้อ Action Cam มานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ GoPro สี่ นะครับ แต่ก็ติดตามข่าวสารบ้านเมืองอยู่ตลอดเวลานะครับว่าเอ่อเขา มีการปรับปรุงพัฒนาไปยังไงบ้างนะครับ ก็ ก็ตามอยู่นะครับ จน มาเห็น รีวิวก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็พอดีว่าอยากได้ตัว Action Cam มาติด นะมาใช้งานอยู่นะครับ ก็เลยอ่ะไอตัวนี้เพิ่งออกใหม่พอดีก็เลยจัดนะครับ โอเค อย่างแรกที่เห็นเลยนะครับ ที่ได้ใช้มาเนี่ย คือในส่วนของกันสั่นเนี่ยต้องบอกว่ากันสั่นเขาผม ค่อนข้างปลื้มนะครับ ค่อนข้างจะ ปลื้มทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในโหมดของไอตัว Rock Steady นะครับ หรือว่าตัว Horizontal นะครับ ก็ ก็ค่อนข้างจะโอเคในสภาพแสงที่ ปกตินะครับ ที่มีแสงทั่วๆไป แต่ว่าถ้าเป็นในสภาพแสงน้อย หรือว่ามีความแตกต่างกันระหว่างมืดกับสว่างเยอะๆเนี่ย ผมยังคงเจอปัญหา แบบที่เอ่อไอ้พวกสมาร์ทโฟน หรือว่า อุปกรณ์ที่ใช้กันสั่นแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือตัวโปรแกรมอะไรพวกนี้นะครับ ยังเจออยู่ก็คือว่าที่มีแสงวูบๆอะนะครับ ในช่วงที่เราอยู่ที่มืดและส่องไปที่แสงสว่างเนี่ยยังเจออยู่นะ ก็ยังคงเจอปัญหาอยู่เป็นพักๆนะครับ ก็ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากตรงนี้ไม่ได้ เอ่อ รู้สึกว่ามันไม่ไม่ดีหรือว่าอะไรนะครับ ก็แค่เออโอเค ว่ามันก็ยังคงเจออยู่บ้าง แต่ว่าผมว่ามันน้อยนะ อืม ทีนี้เนี่ยเอ่อ หลังจากใช้งานมาหนึ่งวันนะครับ ก็วันนี้เอาขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม ต้องบอกว่าตัวเนี้ย ผมว่าไมโครโฟนเขาดีนะ คือเขาเก็บเสียงได้ ค่อนข้างดีมากนะครับ ซึ่งพอมันเป็นอย่างนั้นน่ะ มันเลยทำให้เวลาเราเอาไปใส่ในมอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่ว่าจะเอ่อใกล้ไกลเนี่ยเขาจะเก็บเสียงลมเข้ามาแบบ เต็มๆอ่ะนะครับ คือเอ่อช่วงแรกเนี่ยผมเอาใส่ไว้ข้างหลังชิวนะครับ เสียงลมก็เข้าดังมากนะครับ พอ โอเค เพราะว่า ลักษณะลมที่มาจากชิว อันนี้เป็นชิวใช่ไหมมันจะตีวนมาอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเข้ากับ ตัวกล้องพอดี ซึ่งดังกระหึ่มเลยนะครับ พูดไม่รู้เรื่องอะนะครับ ก็ทีนี้ก็เลยลองในส่วนของการใส่ไม้เซลฟี่นะครับ ที่เขาแถมมาให้นั่นแหละนะ ก็ดีขึ้นนะครับ คือพอเราออกห่างจากชิวเนี่ย เสียงลมอะไรพวกนี้มันก็เบาลง มันก็สามารถที่จะเอ่อพูดกับเขาได้นะครับ พูดให้เสียงเข้ากล้องได้ ก็ค่อนข้างจะ โอเคนะครับ แล้ว
In five hundred meters, turn left.
ถ้าใครรับไม่ไหวอะไรจริงๆเนี่ย เฮ้ยผม อึ้งกับอันนี้นะ คือมันสามารถต่อไมโครโฟน ผมผมลองต่อไมโครโฟนโดยใช้ไอ้เจ้า อะแดปเตอร์แปลง ยู เอส บี-C เนี่ยครับ ตัวนี้น่าจะร้อยกว่าบาทนะ ซื้อไว้ใช้กับโทรศัพท์ตอนนั้นนะครับ ต่อกับ ไมค์ของ Saramonic ตัวนี้นะครับ เนี่ยเซตนี้เลย ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ไม่ต้อง set up อะไรเลยนะ ก็ใช้งานได้ปกติดีเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งไมค์ที่เป็น ยู เอส บี-C อันนี้ที่ผมเพิ่งซื้อมานะ เป็น Hoco แอล สิบห้า ตัว สามร้อย กว่าบาทนะครับ ก็ใช้งานได้นะ แต่ทีนี้ต้องบอกว่า คุณภาพอันนี้มันก็คงแล้วแต่ไมค์แล้วแต่ตำแหน่งการติดตั้งนะครับ แต่บอกว่ามันใช้งานได้อยู่จริงๆนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ โอเค อย่างน้อยเนี่ย ถ้าเราขับขี่รถ เอาไปติดรถ เอาไปใส่หมวกหรืออะไรพวกนี้ลมมันตีแรงๆเนี่ย เราก็อาจจะต่อไมค์ให้เขา ซึ่งมันก็ สามารถทำงานได้นะครับ อ่าทีนี้มาว่ากันในส่วนของตัวกล้องเองเนี่ย ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ แม้มันจะ ส่วนตัวผมจะรู้สึกว่ามันหนักนะครับ ยิ่งเราใส่คู่กับเคสเนี่ย มันจะหนักนะครับ เพราะว่าเอ่อบางคนอยากถ่ายแนวตั้งเนี่ยต้องใช้เคสตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ คือตัวด้านข้างเนี่ย เขาจะไม่มีส่วนที่เป็นเหล็กอยู่ ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่สามารถต่อกับไอ้เจ้า เนี่ยตัวที่เป็นแม่เหล็กตัวนี้ได้นะครับ คือด้านข้างมันไม่มีเหล็ก นะ ก็จะมีแค่ด้านล่างนะครับ ก็ถ้าใช้เคสเนี่ยก็ ต้องต่อเนี่ย ตรงนี้มันเป็นเหล็ก เป็นรู้สึกผมว่ามันเป็นแม่เหล็กเลยนะ น่าจะเป็นแม่เหล็กเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน อ่า นี่มันเป็นแม่เหล็กด้วย เพราะว่าถ้าเราใส่ผิดด้านมันจะมีการดันกันเกิดขึ้น นี่นะครับ มันไม่เข้ามันดันกันเกิดขึ้น ก็ค่อนข้างจะโอเค คือไอ้ตัวเนี้ยผมก็ตอนติดที่ตัวมอเตอร์ไซค์นะครับ ผมเอาอันนี้ห้อยไว้ด้วย เพราะว่า เอ่อ ต้องบอกว่าวันแรกที่ลองใส่ ผมไม่แน่ใจว่าผมใส่ไม่ไม่ลงล็อกหรือว่าอะไรนะครับ แต่ว่า มันขับไปได้ประมาณสัก ยี่สิบนาทีได้นะครับ แล้วไปเจอทางที่แบบปุ๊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 บเยอะๆ มันหล่นนะครับ หล่นลงจาก ไอตัวแม่เหล็กเลย ผมไม่ไม่รู้นะว่าผมอาจจะใส่ไม่แน่นนะนะ ก็ ก็เลยกลัวนะครับ ก็เอาอันนี้ไปห้อยไว้นะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ทีนี้มาว่ากันในส่วนของ ตัวกล้องนะครับ เอ่อ โอเค ตอนนี้เปิดมามันจะเป็นโหมดภาพนิ่งที่ผมเซตไว้ ต้องบอกก่อน อันนี้ไม่มีใคร ผมไม่เห็นมีใครพูดถึงมันเลยนะครับ ความละเอียดของภาพนิ่ง เหลือแค่ สิบ ล้านเมกะพิกเซลแค่นั้นนะครับ รุ่นเก่าๆมันเป็น สิบสอง รุ่นอื่นไป สิบสอง สิบหก หมดแล้วนะ ไอตัวนี้แค่ สิบ ล้านแค่นั้นนะครับ ถ้าเราถ่าย สี่ต่อสาม นะ ถ้าเราถ่าย สิบหกต่อเก้า เหลือ เก้า ล้านนะครับ น้อยกว่าตัวอื่นหลาย ไอ้แก้ว เยอะเลยนะ ต้องบอกก่อนนะว่ามันมันน้อยกว่าตัวอื่นนะครับ อันนี้ไม่มีใครพูดถึง ก็ไม่เข้าใจว่า <laughs> ทำไม นะครับ ก็ถ้าใครเป็นสายภาพนิ่ง อาจจะต้อง ลองดูกับมันแล้วกันนะครับ ส่วน Color เนี่ยก็จะมีแค่ปกติ กับตัวที่เป็น D-Log แค่นั้นนะครับ ไปดูในส่วนของภาพนิ่งนะมีป่ะ ไม่มี นะครับ โหมดสีมีแค่นั้นนะครับ ในส่วนของ D-Log ยังไม่ได้ลองนะ แต่ผมโหลดลัดเข้ามาแล้ว ยังไม่ได้ลองใช้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมว่า อืม มันตะขิดตะขวงมันขัดใจผมก็คือว่าไอการเข้าเมนูของ หน้าเนี้ยนะครับ เห็นไหม แป๊บเดียว ตัดออกไปแล้วนะครับ บางทียังไม่ทันเลื่อนเลย มันก็ตัดออกไปแล้วนะครับ ก็ ก็เลยทำให้มันรู้สึก เอ่อ ไม่ชินแล้วกันนะครับ กับคนที่เพิ่งเริ่มใช้ใหม่ๆนะครับ ก็ ก็รู้สึกไม่ชินกับมัน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ เอ่อ คือบางทีเรา อ่ะ อันนี้คืออะไรว่าเราจะใช้ยังไงนะ อะไรเงี้ยนะครับ มันก็เลย เอ่อ รู้สึกว่ามัน ช้านิดนึงนะครับ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ การใช้งาน เอ่อ ผมได้ลองลงน้ำแล้วลงน้ำก็โอเคนะครับ ลงน้ำก็สีสันก็คือมันเป็นลงน้ำจืดอะนะครับ วันนี้ไปลงน้ำตกนะครับ ก็ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็เอ่อเข้าใจว่าคนอื่นน่าจะเจออันนี้เหมือนกันนะครับ มันจะมีเวลาเราถ่ายวิดีโออะไรพวกนี้นะครับ มันจะสร้างไฟล์ที่เป็น low resolution ขึ้นมาให้อีกไฟล์หนึ่งนะครับ เป็นไฟล์ความละเอียดต่ำทำให้เปลืองพื้นที่มากๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการใส่ไอตัว Memory นะตอนนี้นะครับ ผมมีอยู่แค่ หกสิบสี่ กิก จะถ่ายได้แค่ ประมาณ สี่ เค เนี่ยประมาณ นี่นะครับ หนึ่งชั่วโมง เนี่ยนะครับ จะถ่ายได้แค่ประมาณชั่วโมงเดียวไปแค่นั้นเองนะครับ หกสิบสี่ กิก แต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้ใช้งานต่อเนื่องนานขนาดนั้นนะ อย่างวันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ก็มีการหยุดเป็นพักๆนะครับ ก็ เอ่อผมใช้ติดบนมอเตอร์ไซค์แล้วก็เดินเข้าไปในน้ำตกนะครับ ก็คือเบ็ดเสร็จรวมเวลาเนี่ยก็น่าจะประมาณ สี่ ชั่วโมง ก็ แบตก้อนเดียวพอ ไม่ได้ถ่ายตลอด สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็ ก็ใช้งานเรื่อยๆนะครับ เปิดปิดในช่วงขี่มอเตอร์ไซค์ก็มีหยุดบ้าง ก็ ก็ใช้ได้เพียงพอนะครับ อย่างอื่น เอ่อ ไม่รู้สิ อ่ะ อย่างอันนี้นะครับ นี่ กล้องเลนส์ไอจอข้างหน้าเนี่ย เวลาถ่าย สี่ เค มันจะไม่โชว์ นะครับ ก็ ก็ไม่รู้ทำไมนะครับ <laughs> มันอาจจะใช้พลังงานมากหรือว่าใช้อะไรมากนะครับ แต่ เวลาเราอยากจะเซลฟี่ถ่ายตัวเองก็อยากถ่ายความละเอียดสูงบ้าง นะครับ อืม มีให้เรา สี่ เค แต่ข้างหน้าใช้งานไม่ได้นะครับ ผมลองหลายๆโหมดที่เป็น สี่ เค แล้วมันก็ใช้งานไม่ได้ นะครับ อ่า ตรงนี้ที่ชอบนะครับ ยู เอส บี ตัวนี้นะ ถ้าใครมี เอ่อ โทรศัพท์ที่เป็น Android นะครับ ต่อ ซี ทู ซี เข้าไป มันก็จะสามารถที่จะ เอ่อ transfer ไฟล์เข้าไปสู่ เอ่อ โทรศัพท์ได้โดยตรงเลยนะครับ อ๋อ นี่ เดี๋ยวหลายคนจะไม่เชื่อนะครับ ผมให้ดู นี่นะครับ คือภาพที่ถ่ายด้วย Osmo Action สี่ นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ เก้า เมกนะครับ อันนี้มันถ่าย สิบหกต่อเก้า แล้วก็นี่ผมเพิ่งถ่าย สี่ต่อสาม นะครับ ได้แค่ สิบ เมก นะครับ แค่นั้นนะครับ เดี๋ยว ผมไม่รู้มีใครบอกไปหรือยังนะครับ แล้วก็อันนี้ตอนแรกเนี่ยผม โอ้โห เห็นรีวิวบอกว่า เป็น fast charge รองรับ fast charge เราก็นึกว่ามันเป็น เอ่อ power bank ในตัวที่แบบว่าเอาแบตเตอรี่ใส่เข้าไปแล้วชาร์จแบตให้เราได้นะครับ ปรากฏว่าเฮ้ยไม่ใช่อ่ะ ไอตัวนี้ เป็นแค่ hub สำหรับใส่แบต แล้วถ้าคุณจะชาร์จคุณก็ต้องเสียบแบตให้มัน นะครับ แต่ตัวมันถ้ามีแบตแล้วเนี่ย มันสามารถที่จะกลายเป็น power bank ได้ นะครับ ก็คือถ้ามีแบตอยู่ข้างในเนี่ย เอามาเสียบ ผมเสียบกล้องก็ได้ เสียบโทรศัพท์ให้ดูเลยจะได้เห็น ชัดกว่านะครับ เห็นไหม ก็คือถ้ามีแบตอยู่ข้างในมันก็ชาร์จโทรศัพท์ให้เราได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีแบต เนี่ย ก็คือเป็น power bank ใช่ แต่จ่ายให้คนอื่น ได้อย่างเดียวนะครับ รองรับ fast charge ก็คือเอ่อการที่เรา เอาอะแดปเตอร์ที่เป็น fast charge อุปกรณ์ที่เป็น fast charge เสียบมัน มันจะชาร์จเร็ว นะครับ มันไม่ได้เอ่อ เป็น fast charge ในตัวนะครับ มันรองรับ ที่จะเป็นอุปกรณ์ที่จะเป็น fast charge อันนี้ผมให้ดูที่โทรศัพท์ผมก็ได้ นะเนี่ย ก็ขึ้น charging ธรรมดานะครับ ไม่ได้ขึ้นเป็น fast charge ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ ในราคา ชุด combo เนี่ยหนึ่งหกเก้า หนึ่งหมื่นหกพันเก้า นะครับ ก็ ผมว่ามันคุ้มกว่า ซื้อเอ่อ standard ธรรมดาละกันนะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้นะสำหรับทั้งหมดที่ใช้งานมาวันนี้นะครับ ก็ ยังต้องเรียนรู้นะครับ เพราะว่า เราซื้อมาแล้วเราก็คงต้องปรับตัวให้เข้ากับ ตัวอุปกรณ์ที่เรามีนะครับ ซึ่งโอเคแหละ มันก็ไม่ได้ เอ่อ คือมันดี มันไม่ได้แย่ นะครับ เพียงแต่ว่าหลายๆอย่างเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับเขา หรือบางทีเราอาจจะต้องรอ ในส่วนของเฟิร์มแวร์หรืออะไรพวกนี้ที่จะมาอัปเดตเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ ชอบนะ ชอบชอบชอบ มันก็คงต้องประมาณนี้แหละ เรา ไม่มีอะไรที่ออกมาแล้ว perfect สำหรับเรา ทุกคนนะครับ คือบางคนอาจจะไม่ติดปัญหาใดๆเลยครับ ก็ประมาณ มีอะไรที่ ควรจะรู้อีกไหม เอ่ ในส่วนของแอป แอปก็ไม่มีอะไรนะ ก็เชื่อมต่อได้ปกตินะครับ สามารถใช้งาน ดูดดึงไฟล์อะไรพวกนี้ได้ แล้วก็ Wi-Fi ก็ Wi-Fi ในการดึงไฟล์ออกจากตัวกล้องนะครับ ดึงเข้าโทรศัพท์เนี่ยความเร็วจะอยู่ที่เมกะบิต per sec นะครับ ยี่สิบ เมกะบิตนะครับ per sec ก็ ก็ไวอยู่นะ ค่อนข้างไวอยู่นะครับ เอ่อ นะ ตอนนี้น่าจะหมดประมาณนี้ซะนะครับสำหรับวัน แรกที่เราใช้งานเขาแบบเต็มๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Action สี่ ตัวนี้นะครับ ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์ที่ผม สั่งซื้อใน Shopee ไว้ให้ข้างล่างนะครับ เจ้าตัวนี้ร้านนี้เขามีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับ แล้วก็มีส่วนลดมีพวก coin cashback อะไรจากใน Shopee นะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้ได้นะครับแต่ ตอนนั้นตอนที่ผมซื้อเนี่ยก็อย่างที่บอกลดไปพันหนึ่งพันพันเออ นะครับ ก็จะ เยอะกว่าร้านอื่นๆนะครับ ร้าน อื่นๆก็อาจจะได้แค่ แปดร้อยนะตอนนั้นนะครับ เราก็เป็นของแท้นะครับ ผม activate อะไรออนไลน์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ใครสนใจอย่าลืมไปลองดูแล้วกัน ใครเอ่อมีอะไรอยากจะแนะนำก็บอกนะครับ เพราะเพราะผม ไม่ได้ใช้นั่นแหละ ไม่ได้ใช้ Action Cam มานาน มากนะครับ ก็ต้องเรียนรู้ไปแล้วก็เออผมฝากถามนิดนึงนะครับสำหรับใครที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเออเอาอันนี้นะครับ ติดหมวกอย่างนี้เลยนะ เคยร่วงกันบ้างไหม <laughs> นะครับ เอาผมค่อนข้างกลัว ก็เลยอ่าต้องฝากถามนิดนึงนะครับ ว่าเคยร่วงกันบ้างไหม หรือไอ้เจ้า กาว แต่กาวกาวติดไอ้เนี่ยนะครับ มีร่วงกันบ้างหรือเปล่านะครับ ก็ฝากคอมเมนต์นิดนึงเพราะผมก็จะติดเหมือนกันนะแต่ว่าผมไม่ได้ขี่รถเร็วนะ ต้องบอกก่อน แต่ว่า ด้วยความที่สังเกตว่า เราติดชิวแล้วลมมันพัดผ่านข้างบนของหมวกกันน็อกอ่ะมันมีโอกาส สูงที่มันจะแกว่งนะครับ โอเค ไปละ